กำลังหารถยุโรปที่สวยสปอร์ตและราคาคุ้มสุดๆ อยู่ใช่ไหม คันนี้คุณต้องดูให้จบ นี่คือ Mercedes-Benz ซี หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งจุดหก Coupe เอ เอ็ม จี Plus ปี สิบสี่จุดสิบห้า รุ่นพิเศษหายาก ตัวท็อปชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Sport Package รอบคัน สภาพสวยจัดมาพร้อมล้อแม็ก เอ เอ็ม จี Multi Spoke เจ็ด ก้านสี Bi-Color ลายเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนี้ และไฟหน้า แอล อี ดี Intelligent Light ดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่ไม่ตกยุคแน่นอน ภายในหรูหรา เบาะสปอร์ตสีดำหนัง Alcantara ตัดเย็บด้วยด้ายสีแดง มาพร้อม belt แดงเฉพาะรุ่นนี้ พวงมาลัย เอ เอ็ม จี ทรงสปอร์ตจับกระชับมือมาพร้อม Paddle Shift หลังคาแก้ว panoramic sunroof เปิดปิดด้วยไฟฟ้า เท่สุดๆ เหมาะที่จะใช้ขับเล่นและใช้ทุกวัน ที่สำคัญเลขไมล์แท้ตรวจสอบได้ ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้น เซอร์วิสครบประวัติดีไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำ ซื้อแล้วพร้อมใช้งานได้เลย รถรุ่นนี้มาพร้อมเกียร์ เจ็ด สปีด และเครื่องยนต์รุ่นใหม่เบนซิน เอ็ม สองเจ็ดสี่ หนึ่งจุดหก เทอร์โบ ขับสนุกคล่องตัวแต่ประหยัดน้ำมันกว่าเครื่องรุ่นก่อนถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเพียง แปดจุดห้า วิ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ย สิบเจ็ด กิโลลิตร เห็นความจิ๋วแจ๋วแบบนี้แต่ช่องเก็บของจุได้เยอะมากๆ เบาะหลังพับเก็บได้ วางถุงกอล์ฟได้สบายๆ ราคาพิเศษสุดๆ สนใจทักแชทหรือโทรหาได้เลย Benz ซี หนึ่งแปดศูนย์ Coupe คันนี้อาจเป็นของคุณ